นี่พระพระทั้งหมดนี่พี่ไม่เคย ไปเช่ามาอะไรมาเลยนะมาจากบรรพบุรุษทั้งนั้นค่ะของคุณตาค่ะทั้งหมดนี่
อ๋อเป็นเพราะจากพระ
ตกทอดมา
ค่ะเก่าหมดเลยนะคะเนี่ยทุกที่
ฮะ
เก่าแก่นี่คือกี่ปีอะคะ
นอกจาก
ครับผม
ก็ไม่รู้ก็ตั้งตกมาจากคุณตาคุณตาคุณตาที่
ตั้งแต่คุณตาของคุณสุมาณี
ท่านเป็นนายตำรวจท่าน
ครับ
สมัยนั้นถูกส่งไปอยู่อยุธยาแล้วก็เป็นผู้บังคับการคืนหนึ่ง
ครับ
ก็อยู่ดีมีตาแก่คนหนึ่งก็มาบอกไอ้ปื้มไอ้ปื้มชื่อเล่นนั่นชื่อปื้ม
ฮะ
ครับ
ไอ้ปื้มไอ้ปื้ม เอ็งไปขุดตรงนั้นนะท่านก็ระดมลูกน้องไปคุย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 เอาเสียงดังป้อง
ครับ อืม
เจอเป็นเป็นทองเหลืองก็เปิดดูข้างในอีกทีตรงกลางก็เป็นลูกเขาเรียกแก้วแก้วสารพัดเลยก็เลย
แล้วทำยังไงฮะทำยังไงพอไปเจอ
แก้วสารพัดนึก
อ๋อ
อ่าเขาเรียกว่าแก้วสารพัด
แก้ว
ยัง
นึก
สารพัดนึก
มีอยู่ไหมฮะยังอยู่แถวนี้ไหมฮะ
อ่า อยู่ ดูไหมคะ
อยู่ไหนนะคะ
อ่า
เออ
คุณใหญ่ไปไหนเนี่ย
คุณยาย
คุณยาย
แก้วสารพัดนึกคือเราเราสามารถแบบขออะไร
คุณยาย
แก้วสารพัดนึกอยู่
อย่างเงี้ยได้เหรอ
แก้ว
ไหน
คะ
สารพัดนึกอยู่ไหนครับคุณยาย
อ้าวเดี๋ยวไม่เอาออกมาเหรอ
อ๋ออยู่ในเซฟ ผมสงสัยขอถามนิดนึงครับ
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เนี่ยบ้านคนที่ต้องบอกว่าเรียกว่าเป็นคนมีชื่อเสียงมั่งหรือว่าเป็นแนวไฮโซหน่อยนะฮะทุกคนจะมีเฟอร์นิเจอร์มุกอย่างนี้หมดเลยอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับเรื่อง
ค่ะ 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 อันนี้มันคนโบราณแต่อันนี้อันนี้นี่เป็นของนั่นนะคะ
มงคลไหมฮะ
อันนี้ต้องอระดับอะไรอ่ะ เจ้าฟ้า เตียงอันนี้ฮะต้องเป็นของเจ้าฟ้าค่ะก็ต้องมี
เหรอครับ
เพราะว่ามีข้างบนอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรเงี้ยถึงจะรู้ ค่ะค่ะใช่
อันนี้อะไรคะ
มา
แก้วสารพัด
แก้วสารพัดนึกมาแล้วค่ะ
มาแล้วเชิญเลยครับ
เนี่ยใหญ่ยกมาแล้วค่ะ
อยากเห็นเป็นบุญตามากเลยอะคุณว่า
โอ้โห
องค์นี้นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยคุณ
อ่าเหรอคะ
ตอนที่คุณพ่อไปเป็น กงสุลใหญ่ที่ปีนังสมัยท่านยังหนุ่มๆตอนยังเป็นตำรวจอยู่
ค่ะ
แล้วแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ
อืม
แล้วคุณแม่ก็ นิมนต์ท่านไปด้วย
นี่ไงคุณสุมณีมีแต่พระอุปคุตทั้งนั้นเลยถึงรวย
แล้วเวลาหวอมานะก่อนจะเรือบินมาบอมเนี่ย
ก็เลยขอท่านอ๋อเหรอคะ
มาปลุกเลย เฮ้ยอ่า
อ๋อท่านก็มาปลูก
มาปลุก ค่ะ
องค์นี้เหรอคะ
ตายละ
ใช่ใช่ครับ
ไม่มีวันหมด
คือถ้าสมมติว่าอุปคุตใครมีไว้ในเซฟหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วค่ะ
ก็จะแบบว่าไม่ไม่อดไม่อยากมีกินมีใช้ตลอดอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋ออ๋อไม่มีวันหมด
มดดำ
พระบัวเข็มพระอุปคุตเนี่ย
นี่มาแล้ว
อันนี้คือแก้วสารพัด
ไม่ได้
แก้วสารพัดนึก
นึกที่ว่า
กำแล้วก็ขอเลยค่ะ
ประวัติยังยังไงอะ
เนี่ยเนี่ยนี่อันนี้ original เลยนะที่ที่ใส่เนี่ยพระอบ
<laughs> อยากขอมา โหเย็นใน
ที่อยู่ตรงกลางไอ้พระอบใหญ่
อ๋ออันนี้คือที่ขุดไปเจอก็คืออยู่ในพระอบอันนี้
อยู่อยู่ในพระอบอันนี้แล้วก็เนี่ยมีแก้ว
แล้ว มีพระอบใหญ่อีก
ห้าฮะ
อ๋อครับ
มีพระอบใหญ่นั่นในนั้น
ก็คือมีแก้วสารพัดนึกอ๋อ
อยู่ตรงกลางเลยเนี่ยอยู่ตรงกลางแล้วก็มีมาเนี่ยค่ะแล้วรอบๆนี่มันมันมีแก้วแหวนเงินทองเยอะแล้ว
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะโอ้ส่งดีๆนะ
ค่ะค่ะ
มาบ้านเนี่ย
ครับผม ตอนนี้ทีมงานพนมมือกันหมดแล้วนะ
เออ จริง
คือว่าทีมงานก็พนมมือ
มีบุญมากเลย
ขอขอ
ขอ
ค่ะ
ขอได้
ขอกันไกลๆนะฮะทีมงานก็
ค่ะ
ครบเลยนะมีทั้งแบบว่า เครื่องเรียกอะไรเครื่องประดับด้วยแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
อ๋อ